ท่านไหนนะครับที่ใช้ Mi Home นะครับตัวนี้นะครับเป็น ซี สามร้อย นะครับตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ ทู เค นะครับสำหรับท่านไหนที่ซื้อมาแล้วยังทำไม่ได้นะครับไม่รู้ว่าจะทำการเชื่อมต่อกล้องยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูนะครับ
รายการนี้เป็นรายการที่ให้ความรู้และเคล็ดลับต่างๆ ทั้งในเรื่องของ ไอ ซี ที และการใช้ชีวิตประจำวัน เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี ทำเองได้โดยไม่ต้องง้อช่าง ถ้าท่านไหนได้ดูคลิปนี้แล้ว ถ้าถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทาง Facebook ทางโซเชียลต่างๆนะครับ ครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง พี เค House Studio นะครับกับผม มิสเตอร์ พี เค ในรายการ หนึ่งวัน หนึ่งเคล็ดลับนะครับ ทุกๆวันจันทร์นะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีผมก็จะมีเคล็ดลับดีๆ เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันและก็ ไอ ซี ที นะครับ ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆ มาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำเลยนะครับ ครับ แน่นอนครับ อี พี นี้นะครับ วันจันทร์นี้ผมก็จะมีเคล็ดลับดีๆ เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ มาฝากทุกท่านเหมือนเช่นเคย จะเป็นเคล็ดลับเกี่ยวข้องกับอะไรนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ ไปเลยครับ let's go
Let's go.
รายการ หนึ่งวันหนึ่งเคล็ดลับนะครับ จะพาทุกท่านนะครับ มาดูวิธีการนะครับ เชื่อมต่อหรือว่าเมื่อเราได้กล้องนะครับ Xiaomi นะครับ ซี สามร้อย ซึ่งมีความละเอียดอยู่ที่ สอง เค นะครับ หรือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ พี นะครับ แล้วเราจะมีวิธีการเชื่อมต่อกล้องอย่างเงี้ยกับโทรศัพท์ได้ยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านมาดูวิธีการเชื่อมต่อกันนะครับ ตั้งแต่เราซื้อมานะครับ แกะกล่องออกมาแล้วเราจะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ไปแล้วครับ let's go อันดับแรกก็มาดูที่กล้องนะครับ กล้องก็จะมีในส่วนของสายนะครับ สายชาร์จนะครับ ที่เขาแถมมานะครับ แต่ว่าไม่มีอะแดปเตอร์แถมมานะครับ ในกล้องในเซตนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเจ้าของ Mi Home ได้ดูอยู่นะครับ ก็ได้โปรดช่วยส่งอะแดปเตอร์กลับมาให้ด้วยนะครับ ก็จะมีฐานรองแล้วก็ตัวยึดนะครับ แล้วก็ตัวกล้องนะครับ นี่คือตัวกล้องนะครับ ตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ ทู เค นะครับ เป็น ซี สามร้อย นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เมื่อเขาไม่มีสาย ไม่ไม่มีอะแดปเตอร์มาให้เราก็ต้องเอาของเราทำแทนนะครับ โอเคนะครับ ในเรื่องของเนี่ยก็คือผมเอาสายของผมที่มีอยู่นะครับ ก็เสียบเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ ตรงรูตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้จะเป็นปุ่ม reset หรือว่า restart สำหรับในเรื่องของการที่เราทำการทดสอบแล้วนะครับ ใช้งานได้แล้วก็ reset นะครับ อันนี้ผมมาทำการทดสอบนะครับ ก็คือเสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ ไปเลี้ยงนะครับปึ๊บ อ่าไฟสีส้มตรงนี้ก็จะติดนะครับนี่นี่เห็นไหม สีส้มตรงหัวตรงนี้ก็จะติดนะครับ ก็ต้องปล่อยให้ กล้องนะครับทำการ รีเซ็ตตัวมันก่อนนะครับ หรือว่า ทำการเตรียมความพร้อมนะครับ
Please scan the Q R code located on the label on the camera to enter the configuration page. Awaiting connection.
โอเค เมื่อเตรียมความพร้อมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กล้องมันก็จะหยุดแล้วก็จะให้เราเชื่อมต่อกับ Wi-Fi อันนี้คือพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าจอกันว่ามีวิธีการเชื่อมต่อยังไง ไปเลย โอเคครับ เมื่อเราเข้ามาสู่หน้าจอแล้วนะครับ ก็เข้าไปที่ App Store Play Store นะครับ
Awaiting connection.
ส่วน Huawei Gallery เนี่ยนะครับแอป Mi Home ไม่รองรับนะครับ ก็เข้าไปที่ ค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Mi Home ก็คือ M I H O M E นะครับ ในกรณีของลูกค้าหรือว่าของทุกท่านที่ยังไม่ทำการเชื่อมต่อ หรือว่ายังไม่ทำการดาวน์โหลดแอปที่มีชื่อว่า Mi Home นะครับ มันก็จะ
Awaiting connection.
ให้เรา คลิกคำว่าติดตั้งนะครับ แต่ของนี้ของผมติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็คลิกเปิดไป นะครับ อ่าโอเคนะครับ เมื่อคลิกเปิดแล้วนะครับ ทุกอย่างจะให้เราลงทะเบียนนะครับ ส่วนในเรื่องของการลงทะเบียนเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูใน อี พี หน้านะครับ ส่วน อี พี นี้ก็คือมาทดสอบกันก่อนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้มันบอกว่า
Awaiting connection.
ไม่มีอุปกรณ์นะครับ ก็ให้เราเข้ามาที่บวกนะครับ เพิ่มอุปกรณ์ อ่าโอเคนะครับ ในเรื่องของการเพิ่มอุปกรณ์เนี่ยนะครับ ถ้ากล้องนะครับใช้งานได้ตามปกติเขาก็จะปล่อย Wi-Fi นะครับ ที่มีชื่อว่านะครับ เดี๋ยวผมให้ท่านดู อ่า Xiaomi Camera
Awaiting connection.
ตามด้วยรหัสของกล้องนะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเขาปล่อย Wi-Fi ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะไปที่เชื่อมกล้องนะครับ ก็ทำการคลิกที่ตรงที่มันค้นหาเจอก็ที่ว่ากล้องอัจฉริยะ Xiaomi ซี สามร้อย นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเข้ามาหน้านี้เสร็จนะครับ
Awaiting connection.
มันก็จะให้เราเลือกเครือข่าย Wi-Fi ที่เป็น Wi-Fi Wi-Fi บ้าน Wi-Fi ในส่วนที่เราจะใช้เกาะกับตัวกล้องนั่นเองนะครับ ตัวนี้ของผมจะใช้เน็ตที่ผมใช้อยู่ก็คือ Meeting Room นะครับ ตามด้วยรหัสผ่าน รหัสผ่านนี้ก็กรอกให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากรู้ว่าถูกไม่ถูกเราก็คลิกที่ดวงตา
Awaiting connection.
นะครับดวงตาก็จะเปิดรหัสผ่านให้เราแล้วก็เข้าไปทำใช้งานได้นะครับ ก็คือตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปิด เสร็จแล้วก็ถัดไป นะครับ เมื่อถัดไปเสร็จแล้วนะครับนะครับ ในการเชื่อมต่ออุปกรณ์เนี่ยนะครับ อุปกรณ์ที่จะใช้กับ Mi Home นะครับ เขาจะให้เราสลับไปเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ของตัวกล้องก่อนนะครับ
Awaiting connection.
ก็คือ Xiaomi Camera ศูนย์หนึ่งศูนย์ เอ อะไรเนี่ยนะครับ ที่ผมได้บอกไปนะครับ ก็คือเชื่อมต่อ นะครับ เชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะให้เรานะครับสแกน คิว อาร์ Code นะครับหรือว่าเพิ่มด้วยตนเอง ซึ่งเพิ่มด้วยตนเองเนี่ยมันจะมีรหัสอยู่ข้างล่างนะครับ
Awaiting connection.
นี่ตรงนี้นะครับตัวของผมจะ ใช้ยิงคิว
Connecting, please wait.
อาร์ Code นะครับก็ยิง คิว อาร์ Code ไปนะครับเมื่อยิง คิว อาร์ Code เสร็จแล้วนะครับมันก็จะทำการเชื่อมต่อกับเครือข่ายที่เราทำการเชื่อมต่อไว้ตั้งแต่เบื้องต้นครั้งแรกนะครับก็ที่ชื่อว่า Meeting Room นะครับแล้วก็ Meeting Room กับตัวกล้องเนี่ยก็จะ
Connected to Wi-Fi network successfully.
ทำการ ค้นหาตัว
Device paired to account successfully.
เชื่อมต่อกันเองนะครับจนกว่ามันจะขึ้นคำว่าเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับแล้วเราแล้วมันก็จะให้เราตั้งชื่อห้องว่า อุปกรณ์ที่เราติดตั้งนะครับหรือว่ากล้องตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะครับตัวนี้ผมจะใช้คำว่าทดสอบแล้วกันนะครับเราสามารถตั้งใหม่ได้นะครับก็คือเข้าไปที่สร้างห้องใหม่นะครับ ถ้าเราไม่สร้างห้องใหม่นะครับเราก็ สามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าเป็นห้องครัวห้องนั่งเล่นห้องอ่านหนังสือหรืออะไรนะครับ นี้ผมจะทำการทดสอบผมใช้คำว่าทดสอบนะครับถัดไป นะครับเสร็จแล้วนะครับเรามันก็จะให้เราตั้งชื่อกล้องอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่ากล้องอะไรที่ชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับอันนี้ผมจะเอาตัวที่มันมา default มากับตัวโรงงานละกันนะครับก็คือกล้องอัจฉริยะ Xiaomi ซี สามร้อย นะครับถัดไป อ่าเมื่อทำการถัดไปเสร็จแล้วนะครับมันก็จะมีการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับครับแสดงการ์ดใหญ่บนหน้าจอแรกอันนี้ก็แล้วแต่ให้เรามาคลิกอ่านดูแล้วกันนะครับอันนี้เรา ก็คลิกถัดไป นะครับเมื่อถัดไปเสร็จแล้วนะครับมันก็จะมีคำว่าฉันได้อ่านและเงื่อนไขในการใช้นโยบายเป็นส่วนตัวนะครับถ้าเราปฏิเสธเนี่ยก็คือมันจะออกจากตัวแอปนะครับแต่ถ้าเราคลิกยอมรับมันก็จะเข้าไปถึงหน้าหน้ากล้องพอดีนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับนี่คือความละเอียดที่ได้นะครับตอนนี้ก็คือในเรื่องของ auto เนี่ยนะครับมันจะปรับ auto อัตโนมัติก็คือความคมชัด แล้วก็ อินเทอร์เน็ตที่มีความแรงนะครับถ้าเกิดว่าไม่แรงมันก็จะมีภาพที่ไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่นะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ความละเอียดของกล้องกันนะครับว่ามันสามารถเลือกได้ ทู เค ได้จริงไหมนะครับ คลิกตรงนี้นะครับแล้วก็คลิกที่ auto ครับ อ่ามันก็จะมีคำว่าอัตโนมัตินะครับต่ำสุด สามร้อยหกสิบ พี นะครับสูงสุดอยู่ที่ ทู เค หรือว่า เอช ดี นะครับทีนี้นะครับเราก็เลือกที่ ทู เค นะครับ อ่านะครับภาพที่เราเห็นก็จะดำเนินการชัดขึ้นนะครับเห็นไหม ชัดแจ๋วเลยนะ อ่าชัดแจ๋วเลยนะครับ อ่าทีนี้นะครับเราสามารถที่จะทำเต็มจอได้นะครับก็ไปที่ตรงนี้ปึ๊บ อ่าภาพที่ได้มันก็จะเต็มจอแล้วก็แตะที่ตรงนี้ได้เลยนะครับแตะที่ตรงนี้อ่าก็สามารถหมุนได้ นะครับ อ่าก้มเงยอ่า เห็นไหม ชัดเจนนะครับ ชัดยังกับเห็นสิวเลยแหละนะ
นี่นะครับ อ่า อันนี้คือระดับ ทู เค นะครับ ต่อไปกลับก่อนนะครับ ทีนี้เราไปดูที่ตัว อ่า ไมค์นะครับ ก็คือตัวนี้ในกรณีที่เราไม่ได้อยู่หน้ากล้องนะครับ หรือว่าอยู่ใกล้กล้องเนี่ยนะครับ เราสามารถพูดแตะไมค์แล้วก็พูดได้เลยนะครับ ข้อเสียของมันก็คือถ้าเราพูดใกล้กล้องเนี่ยนะครับ ลำโพงของกล้องกับลำโพงของตัวโทรศัพท์เนี่ย มันจะสะท้อนหากันก็จะให้เกิดการหอนนะครับ ฟังดูดีนะครับ คืออาการของการหอนหรือว่าการมีเสียงซ้อนนั่นเองนะครับ ก็คือมันอาจจะ ไม่เหมาะสมสำหรับคนที่อยู่ใกล้กล้องนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ต่างประเทศหรือว่าไม่ได้อยู่บ้านอะไรเงี้ย เราสามารถคุยกับคนที่อยู่หน้ากล้องได้เลยนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของตัว ปิดเปิดเสียง
ปิดเปิดเสียง
อ่า ปิดเปิดเสียงเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับ
อ่าปิดเปิดเสียงเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับ
แต่ว่าตัวนี้เราจะได้ยินเสียง
แต่ว่าตัวนี้เราจะได้ยินเสียง
อ่า
อ่า
คือ คือพูดง่ายๆว่าถ้าเราไม่อยู่ในห้องนะครับ
คือคือพูดง่ายๆว่าถ้า
เราสามารถได้ยินเสียงคนที่อยู่ในห้อง ได้เลยนะครับ ก็คือเราไปอยู่ต่างประเทศเราอยากได้ยินว่าบ้านเรามีใครเข้ามาเขาพูดอะไรเราก็เปิดเสียงฟัง
เสียงฟัง
นะครับเนี่ย
นะครับเนี่ย
ถ้าอยู่หน้ากล้องเนี่ยได้ยินเสียงถึงโทรศัพท์เราเลยนะครับ
ถ้าอยู่หน้ากล้องเนี่ยได้ยินเสียงถึงโทรศัพท์เลยนะครับ
อ่ะต่อมานะครับในส่วนของตัวลูกเล่นนะครับ ของตัวนี้ก็จะมีการปุ่มปิดนะปิดตรงนี้ อ่าก็คือเป็นการสลีปกล้องนะครับ ถ้าเปิด นะครับ ก็กล้องก็กลับคืนมานะครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่เอาไว้ในเรื่องของถ้าเราไม่อยาก ดูกล้องตลอดเวลาเราก็สามารถปิดหรือสลีปกล้องได้นะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของตัวกล้องนะครับ ด้านล่างนะครับ เราก็จะเห็นคำว่าการเฝ้าระวัง การเฝ้าระวังเนี่ยนะครับ มันจะช่วยเตือนนะครับ หรือว่าการกำหนดผู้ช่วยเฝ้าระวังบ้านนะครับ เราก็เปิดไว้ในกรณีที่เราอยากจะให้มันแจ้งเตือนมาหามือถือเราว่ามีคนผ่านหน้า หน้ากล้องเรานะครับ ก็เนี่ยครับ มันก็จะให้เราเลือกว่าระยะเวลาในการเฝ้าบ้านนะครับ ตลอดทั้งวันไหม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่ากลางวันกลางคืนเลือกได้ หรือว่ากำหนดเองนะครับ ต่อมานะครับ การตั้งค่าความไวของ partition นะครับ เราจะตั้งสูงก็ได้นะครับ ก็คือการตรวจจับความไวจากคนหรือวัตถุไม่พลาดการเคลื่อนไหวใดๆนะครับ ก็สามารถตั้งได้นะครับ ช่วงเวลาการปลุกนะครับ จะใช้เวลาการปลุกสัก สาม นาที ห้า นาที สิบ นาทีแล้วแต่นะครับ อันนี้แล้วแต่เลย การแจ้งเตือนสัญญาณเตือนภัยแบบพุชนะครับ ก็คือการส่งแจ้งเตือนแบบพุชไปยังโทรศัพท์เมื่อตรวจการเคลื่อนไหวนะครับ อันนี้ก็ตั้งไว้นะครับ เราก็สามารถที่จะตั้งวันเวลาอะไรได้นะครับ ก็คือสามารถเซตได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของการเล่นซ้ำเนี่ยนะครับ เราต้องมี เอส ดี card นะครับ ที่มีความเอ่อที่มีความจุที่ ประมาณสัก สิบหก สามสิบสอง หกสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับที่เขากำหนดไว้นะครับ สิบหก กิกจะได้ สามสิบหก ชั่วโมง สามสิบสอง จะได้ สาม วัน หกสิบสี่ กิกจะได้ หก วัน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ได้ สิบสอง วัน สองร้อยห้าสิบหก ได้ ยี่สิบสี่ วันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าทุกท่านจะเอา เอส ดี card นะครับ ข้อมูลขนาดเท่าไหร่มามาไว้ในการสำรองข้อมูลนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของการจะเก็บข้อมูลนะครับ การจะเก็บข้อมูลเนี่ยมันจะมีในเรื่องของในเครื่องนะครับ แล้วก็การ์ดหน่วยความจำนะครับ รายการดาวน์โหลดนะครับ ถ้าถ้าเราไม่มีอะไรเพิ่งทำการเริ่มใหม่เนี่ยจะยังไม่มีอะไรโผล่ขึ้นมาให้เราดูนะครับ ก็สำหรับในเรื่องของการ์ดความจำก็เหมือนกับที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ ต้องมีการ์ดหรือว่า เอส ดี card เข้าเสียบเข้าไปในกล้องเพื่อทำการบันทึกข้อมูลก่อนนะครับ อ่าโอเค ในเรื่องของลูกเล่นก็ไม่มีอะไรนะครับ ตัวในเรื่องของตั้งค่าก็ ชื่ออุปกรณ์การจัดที่ตั้งแชร์อุปกรณ์นะครับ ระบบอัตโนมัติการอัปเดตเฟิร์มแวร์อะไรเงี้ย อันนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีความรู้ไม่ต้องไปทำนะครับ การแชร์อุปกรณ์ก็คือในกรณีที่เราจะแชร์นะครับ กล้องไปหาคนที่เราอยากจะให้เขาดูด้วยนะครับ อย่างเช่นพ่อแม่น้องชายพี่สาวอะไรเงี้ยนะครับ เราสามารถแชร์อุปกรณ์ให้เขา ถ้าเราถ้าเขาติดตั้งแอปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถดูกล้องได้เลยนะครับ ก็เข้าไปที่ แชร์นะครับ แล้วก็ไปที่หมายเลข Mi Home นะครับ แล้วก็เลือกว่าให้เขาควบคุมได้ไหม หรือว่าดูได้อย่างเดียวนะครับ ก็เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาใส่ที่ อีเมล รหัสเบอร์โทร หรือรหัสบัญชีมี่ที่เขาได้ทำการผูกไว้กับตัวโทรศัพท์นั่นเองนะครับ หรือในกรณีที่คนที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ คนที่เขาเอารหัส ในการผูกบัญชีไม่ว่าจะเป็นอีเมลเบอร์โทรหรือรหัสนะครับ ก็ ส่งไปตามนั้นเลยนะครับ มันมีในกรณีที่แบบว่าเราส่งไปตามรหัส Mi Home แล้วมันไม่ได้นะครับ ก็ลองส่งไปทางอีเมลหรือโทรศัพท์ดูนะครับ อันนี้ในเรื่องของการแชร์เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาดู อี พี ต่อๆไปนะครับ ในเรื่องของระบบอัตโนมัตินะครับ อัตโนมัตินี่ก็ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับส่วนในเรื่องของเปลี่ยน เป็นการ์ดใหญ่อะไรเงี้ยก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ พื้นที่การจัดเก็บข้อมูลนะครับ ตอนนี้ก็บอกว่ายังไม่มีการ์ดความจำ ถ้ามีการ์ดความจำมันก็จะแสดงว่าตอนนี้พื้นที่ของคุณเหลือเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับสำหรับในเรื่องของการใช้งานเบื้องต้นของเจ้า Mi Home Xiaomi ซี สามร้อย นะครับ ก็ขอพาทุกท่านมาดูเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ส่วนในเรื่องของ ลูกเล่นต่างๆ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาดูใน อี พี ต่อไปแล้วกันนะครับ เพราะว่า อี พี นี้มันจะยาวเกินไปนะครับ
ยังไงบ้างครับสำหรับเคล็ดลับที่ผมได้นำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านไหนที่เข้ามาดูแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งนะครับ ด้านล่างเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำทุกๆวันจันทร์เลยนะครับ ครับนะครับผมมิสเตอร์พีเคนะครับกับรายการ หนึ่งวันหนึ่งเคล็ดลับนะครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี หน้านั้นนะครับ จะเป็นเคล็ดลับเกี่ยวข้องกับอะไร จะเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาเกี่ยวข้องกับอะไรนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นคอยติดตามรับชมรับฟังสำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิรทมจาก พี เค House Studio นะครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.